เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ Roblox ใน map ของ Project JoJo ภาค สอง นะครับ เป็น Open Beta นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่อง JoJo แล้วก็เล่น Roblox จะรู้นะครับว่ามันจะมี map JoJo map เก่า map หนึ่งนะครับ ชื่อ Project JoJo ก็คือ map นี้นะฮะ map นี้เลยนะ ซึ่ง map Project JoJo อันเก่าเนี่ยก็ปิดไปแล้วนะครับ ปิดไม่สามารถเล่นได้นะครับ เขียนว่าอยู่ในช่วงบำรุงการรักษาเนาะ ถ้าเราแปลไทย แล้วผมก็ไปเห็นว่ามันมี Project JoJo part สองเข้ามานะครับ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวนะครับว่า Project JoJo part สองมีอะไรบ้างนะครับ ส่วน key ในการใช้ Stand หรืออะไรพวกนี้ก็อยู่ช่องนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ งั้นเราลองเข้ามาดูกันเลย เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่หน้า loading กันแล้วนะครับ นี่ Project JoJo สองนะฮะ ก็เขาจะบอกว่า ไอเทมบางอย่างจะมี rate drop ใน area ของมันเนาะ ก็จะมี cooldown display hotkey อะไรต่างๆไปเราก็รอเขาโหลดไป อ่านี่พอมาเรื่องโหมดนะครับ ทุกอย่างก็มีหลายอันเหมือนเดิมนะครับ มีอันนี้เมื่อ map โมริโอนะ ก็เป็น map อิตาลีที่เราไปตีเดโวโล อันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจนะ ส่วนตรงนี้ก็คือแก๊งวอลนะ ใครเคยลงก็มีโชว์ hitbox เซตอะไรพวกนี้ครับ โอเค มา นี่เลเวลศูนย์ถึงห้าสิบ dummy quest first quest ก็คือไจโรนะ ส่วนพอเรามาดูสภาพ map map คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ๋อ เรายังต้องตี dummy เหมือนเดิมนะฮะ เกมนี้ อ่า แล้วก็มีพุชชี่ คือ map เขาทำออกมาได้สวยกว่าเดิมนะ ขายธนูมีขายกระดูก อันนี้คือฮาร์มอน steel ball หน้ากากแวมไพร์ก็มีนะ แล้วก็โลกากะ อันนี้น่าจะเป็นเอาไว้ฟิวชั่นนะครับ น่าจะเป็นแบบระบบฟิวชั่นแบบภาคเก่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ว่าผมก็เพิ่งเห็นเห็น เอ้ยแล้วตัวเราก็มีอะไรไม่รู้สีแดงๆอะไรเอ่ย อ๋อ เราไปโดน ability ของคนอื่นเข้าแน่เลย อ่า ตรงนี้ก็มี เอ็น พี ซี ซื้อของ โอ้ โดยรวมคือแมปสวยขึ้นนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนคือไม่สวยขนาดนี้นะ อ่า เรามาดู quest แรกของเรา อ่า นี่ โอเค แล้วเราก็รับ quest มา วิธีรับวิธีดู quest นี่เราต้อง นี่เหรอ ดูตรงไหนไม่รู้นะ แต่ว่าเรามาตีก็หนึ่งเลย เอ้ยบัดดี้ ค่อยทำ quest อะไรผมยัง มีสามวอตตี้นะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นค่าที่ใช้เปลี่ยน Stand เนาะ ครับมี product ด้วยก็เติม อ่า อันนี้คือ Stand ที่มีในเกมนะ ก็มีประมาณ โอ้ คือ Stand หายไปเยอะเลยนะเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะเพิ่มมาแบบทีละตัวเนาะ ก็ตามตรงนี้ ผมไม่รู้นะว่าเราต้องตีไปกี่ตัว อ๋อ พอเราตีเสร็จมันก็จะบอกว่า quest เสร็จแล้วก็ขึ้น quest ให้ อ่า เรารับ quest ต่อได้ไหม อ่า เรารับ quest ไม่ได้นะ แต่คิดว่าน่าจะตีได้ นี่ไงตีได้ตีได้ โดยเป้าหมายวันนี้ของเรานะฮะ ก็คือจะมาสำรวจ map แล้วก็หา Stand นะครับ กดตัว M เพื่อเปิดเมนู นี่คือ power ความอึด special special นี่คือไหนวะ เนี่ยเขาก็บอก skill อันนี้ special นี่น่าจะเป็นความสามารถพิเศษของ Stand นะ ถ้าเป็นของภาคเก่าของ The World ก็จะเป็นหยุดเวลาเนาะ ที่หยุดได้นานขึ้น เราคุยกับชิงกี้เราซื้อ arrow ได้ไหม ซื้อไม่ได้ เราจะเช็คเงินอ๋อ นี่นี่เราเช็คเงินตรงนี้นะโอ้เป็นแมปที่แบบภาพสวยขึ้นเยอะเลย แต่ว่า Stand ก็หายไปเยอะอยู่นะ อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นคนใช้ อ๋อ นี่ไง ไอ้ Yellow Temperance ไอ้ Stand ที่แปลงร่างนะ เป็นร้านแล้วก็มีพุชชี่ กับอิงเอจี้ที่อยู่ตรงนี้ขายธนู รู้สึกว่าว่ามันจะโรสกิที่ให้ธนูฟรีใช่ไหม หรือว่าโจสุเกะน่าจะอยู่ในร้านอาหาร วิ่งหาเขากันดีกว่า นี่นี่นี่โจสุเกะน่าจะอยู่ในนี้แหละ ไม่มีนะ มีไม่โอเคงั้นเราจะไปหาจุดทำ quest level ห้าเฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือปรับอยู่ตามพวกนี้อ่า ตรงนู้นก็เป็นคาเฟ่หรือว่าโจสุเกะจะอยู่ในนี้ นี่ไงโจสุเกะอยู่ในนี้ นี่นี่นี่จำได้ โอเค นี่ไง แล้วเราก็ได้ Stand มาแล้ว เราได้ตัวอะไรเอ่ย เอ่อ เป็น Manhattan Transfer นะ Stand ของคนตาบอด เราเอาอีกเดมคือผมไม่รู้ว่าตัวนี้ต้องอัพที่อะไรนะ อัพที่ power ไปก่อน เอ้ย เราต้อง test ก่อน test กับ dummy E Y โห ระบบเก่าจัดเลยระบบเนี้ย ตัว T คืออะไร อ๋อ ตัว T คือเล็ง target โอ้ แรงอยู่นะ นี่ นัดสองพัน เอาเรื่อง แล้วถ้าเราอัพสักห้าล่ะ เรากดตัว T เรากดตัว T นะ เออสองพันห้าเหรอ อ่า เป็นเลขห้านะ รับ special ไปอีก อืม อันนี้น่าจะอยู่ที่ power ตัว R ล่ะ E อ่ะ อ๋อ E คือเรียก อ๋อ ตัว Z Z คือกระโดด ตัว Q ตัว Q คือเก็บ stand นะ คือระบบทำออกมาดีจัด อ่ะเรามาดู skill ตัว Y กันนะ ไอ้ยิงไม่เข้า เฮ้ย พันเก้า เก้า ไอ้อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย Magician Red ผสมกับไอ้ ไฮเวสตาร์ โอเค คือมันต้องอัพ น่าจะต้องอัพ power นำ เจ็ด โอเคทุกคนแล้วเราก็กลับมาจากการฟาร์มนะครับ แล้วก็เราฟาร์มหาเงินเพื่อสุ่มหา Stand ตัวใหม่นะครับ เนาะ นี่ เพราะว่าเราไม่ถูกใจกับ Manhattan Transfer เท่าไหร่นะครับ แล้วตัวที่ผมได้มาก็คือ Aerosmith นั่นเอง เป็นเอ่อ Stand ของนาตาชานะ นาราชานะฮะ นี่ เราจะมาดูกันนะฮะว่าเขาทำอะไรได้เหมือนภาคแรกหรือเปล่านะฮะ เริ่มต้นมาด้วยที่ตรงคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายก็เป็นการ ยิงนะฮะ ซึ่งมันพิเศษตรงที่ว่าคลิกซ้ายเนี่ยเราสามารถกดค้างได้นะครับ กดค้างแบบนี้เลย มันก็จะออกไปยิงกระสุนรัวๆนะครับ ทำ damage ค่อนข้างดีเลยนะ ต่อไป skill E นะฮะ ก็เป็นการ barrage ไปข้างหน้าแต่ว่าทำได้แป๊บเดียวนะฮะ นี่ ต่อไป skill R คือ Rocket Bomb นี่เลยไปจรวด ต่อไปตัว T นะครับ ก็คือ พัดให้คนที่อยู่หน้าเราเนี่ยกระเด็นออกไปนะฮะ นี่เดี๋ยวเราลองกับ dummy ตัวนี้ก็ได้ เลย ต่อไป skill Y skill Y ทำอะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นหาศัตรูรอบๆ ต่อไป skill F นะครับ skill F ผมไม่แน่ใจ เอ่อเราไม่แน่ใจว่า Y กับ F ทำอะไรได้นะ ต่อไปตัว G ก็แบบนี้เลย ต่อไปตัว H นะครับ แน่นอนว่าเป็น Stand ระยะไกลก็ต้องควบคุมได้นะ เออ พอชนแล้วก็ระเบิดนะ เฮ้ย มีคนมาไล่เรา เฮ้ย มันใช้ Stand อะไรอะ เฮ้ย Stand อะไรอะ Stand อะไรอะเฮ้ย อืม อ๋อ Stand Stone Free แน่เลยขนาดนี้ โอ้ทำให้เราเดินช้าด้วยนะ อ่า บินหนี เขายังไม่จบเขายังไม่จบกับการไล่เรานะ หาเราเจอหรือเปล่า อ๋อ หาเจอด้วย เรียบร้อยแล้วแล้วก็แพ้ไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง skill ใหม่นะ แบบนี้ ตัว H ตีปกติ เอ้ย ตอนนี้น่าจะใช้ตัว T ได้แล้วไหม ตัว T อ๋อ ตัว T ก็คือแบบนี้ แล้วตัว Y อ่ะ เออตัว Y ไม่รู้นะ น่าจะเป็นสแกนศัตรูรอบๆ หรือไม่ก็ player บอม พอชนก็ระเบิดนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ถือว่า เอ้ย ธนู ก็ถือว่าแบบนี้เป็นแมปที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ใครที่คิดถึง Project JoJo ก็มาเล่นภาคสองนี้ได้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เรามีกลุ่ม Discord ให้เข้านะครับ เอาไว้เป็นกลุ่มพูดคุยนะฮะ ก็สำหรับคนที่อยากเข้าก็เข้ามาได้เนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ไปก่อนไป ไอตัวอะไร ก็มาจากเชียร์เลนนะฮะ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย